เร็วขอนดิ ขอนหน้ารถไถอ่ะ โอ้ขอนอ่ะสลักอ่ะ เฮ้ยเอาขอนสลักน่ะ ลึกตัวไหมก็ดิ
เอา
โยนดิโยน
ดูดิ เอา ทุบเลย
ไปยังไง
ทุบเลยทุบเลย ทุบเลย
แรงเลย
เอาว่าคนน้ำกันเลย
โอ้ยมีเด็กด้วยเหรอ ให้คนยกให้คนยกให้ เฮ้ยรู้จักที่เด็กเลย ตรงนี้
มีไหมลงไปช่วยเขายกเร็ว มีไหม
ไม่เป็นไร
หมดยังหมดยัง
ไม่เป็นไร เอารับได้ก็เร็ว
อ่ะ
ฟันเอ้ยฟันมา ฟันเอ้ยฟันมา
ไหน โอ้ โอ้
ไม่เบรกไงก็ไม่รู้อ่ะ
โทรศัพท์มึง
เดี๋ยววิดีโอไว้ดิ
ไปอยู่นี่
ถ่ายวิดีโอไว้
ขอบคุณมากพี่ มาสองคนนะพี่ เวียนวางเร็วที
ล้างคนบ้านนี้นะเอาไปเที่ยว
โอ้ไปนู่นเรียกกันตอนมุดมาดิ ดีน้ำไม่ลึกนะ
อืม
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่